สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบพวกเรา
เฮมา
แห่มาดู
ดู เรียกว่าอันนี้นะคะก็คือเซอร์ไพรส์เหมือนกันสำหรับแฟนคลับคามิกาเซ่เนาะเพลงนี้นะคะกวินเขาไม่ได้มาคนเดียวเขาพา URBOY เนาะ URBOYTJ แล้วก็ป๊อปปี้หรือว่าในนาม 321มาร้อง
อ้าวเหรอ
จริง
เพลงด้วยกัน
three two one สามสองหนึ่งว่ะ
ใช
reunion ปะเนี่ย
่
ไม่
ก็จริง
เออ
วันบอกว่าสามสอง
3 2
3 2
หนึ่ง
1
1 แปลมาแล้ว
three two one <laughs> นึกว่าทำไมชื่อไม่คุ้นเออ
โอเค โอเคในเพลงที่ชื่อว่าผูกพันต้องลา
<laughs>
โอ้ยเศร้าแน่นอน
เศร้าเออ
อุ๊ยเพลงซึ้งลากันไปเติบโตไง
เอา
ผูก
เขา
โล
พันอ่ะอืม
เขาออกในนามของกวินเนาะไม่ได้ออกในนามของ
อืม
ใช
ใช่
่
321เนาะ
อ่ามาเป็น
แล้วเขา
ใช่
เกสมาเป็นเกส
ก็เห็นเขาแคปมาบอกว่าอุ้ยคิดถึงมากเลยสามคนนี้แบบ
อืม
ไม่คิดว่าแบบว่าจะกลับมาแบบร่วมจอเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขามีคอนเสิร์ตด้วยกันเนาะ
เนาะ จะรวมกัน
เขามีคอนเสิร์ต
อ่า
ใช่แต่ว่าครั้งนี้ก็
อืม
คามิกาเซ่
คือเขากลับมาแบบร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยมี MV ร่วมกันอะไรประมาณนั้น
อืม
เออเจอจดหมายบนเปียโน
เปียโน
เอ๊ะ
คุณคุณเนาะ
โยเกิร์ตเหรอ
ฮะโยเกิร์ตเหรอไม่ใช่ป๊อปปี้จ้ะ
ถ้าหากมัน
เหรอ
เออหรือโยเกิร์ตจริงวะ
เหลือแค่ความผูกพันฉัน
โยเกิ
ว้ายโย
ว่าเรา
โยเกิร์ต
ร์ต
ควรจะต้องลาหากไม่รักก็ไม่ต้องฝืนฉันว่าเราเลิกกันดีกว่า
อุ้ยแต่เป็นเพลงแบบ 321มาก
อ๋อจอร์จ
มีความสุขกับเขา
อุ้ย
จอร์จ
ให้สมกับที่ฉันเสียน้ำตา
จอชวีอา
ไม่ต้องมองมา ถ้าเหลือแค่ความผูกพันต้องลา
อุ้ยเพลงนี้ เขาใช้จังหวะเพลงเดิม
ก็เคยได้ยินในคำที่ใครเขาบอก
เหรอ
ว่าคำว่ารักนั้นจะชนะทุกอย่าง
เออ
ภาพสวยเนาะ
มันไม่จริงมันไม่จริงเพราะวันนี้ความรักของฉันนั้น มันไม่มีทางให้เราได้
ว้าว
เออ
ไปด้วยกัน
โอ้
ทุกครั้งที่คิดก็ทำให้ฉันเจ็บช้ำ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจและสักครั้งต้องยอมปล่อยให้เธอไปมันเหลือแค่ความผูกพันฉันว่า
เจมส์
อืม
เราควรจะต้องลาหากไม่รักก็ไม่ต้องฝืนฉันว่าเราเลิกกันดีกว่า
อ๋ออันนี้คือตอนลา
มีความสุขกับเขาให้สมกับที่ฉันเสีย
โอ้ น้องผู้ชายสูงมาก
อืม
น้ำตา ไม่ต้องมองมา
ป๊อปปี้ก็คือแต่งตัวเหมือนยุคนู้นเลยเนาะ
ถ้าเหลือแค่ความผูกพันต้องลา
อืม เป็นสไตล์
It's your boy TJ right here.
เออ Your Boy มาแล้ว
ฉันคงไม่อาจที่จะไปฝืนใจเธอ
เฮ้ยคนใหม่เหรอ
เธอไม่จำเป็นที่จะต้องพูดไว้เลย
อ่า
ก็นาง
ให้ทุกๆอย่างจบที่ฉันและเธอก็เดินไปกับเขาฉันคงจะทำได้แค่นั้นแม้วันพรุ่งนี้มันจะเหงา
เฮ้ย น้องสารภาพ จดหมายสารภาพผิดเหรอ
ก็เพราะว่าคนที่มันจะไปจะรังให้ตายมันก็ต้องไปจะให้ฉันฝืนไปเพื่ออะไรคงเหลือแค่ความว่างเปล่า
เอ้า
ฉันก็พอเข้าใจว่าต่อให้พยายามเท่าไรยังไงก็สู้กับคนใน
เขามีหลายคู่เหรอเอ้า
เอ๊ะ
ใจของเธอ
คนเดียวกัน
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันเหลือแค่ความผูกพันฉันว่าเรา
ก็คือคนนี้เขามีหลายคน
โอ้เป็นตัวแท
ควรจะต้องลาหากไม่รักก็ไม่ต้อฝืนฉัน
น เป็นตัวแทน
ตัวแทนอะไรวะ
ว่าเราแยกกันดีกว่า
ไปถึงคบแบบเพื่อ
มีความสุขกับเขาให้สมกับที่ฉันเสียน้ำตา
แทนผู้หญิงอีกคนนึงไง เหมือนคบโยเกิร์ตแทนอีกคนนึงไง
ไม่ต้องมองมา
เหมือนนางรักคนนู้นเปล่า
ถ้าเหลือแค่ความผูกพันต้องลาฉันจะไม่ฝืนจะไม่ยื้อเธอเอาไว้แค่กอดอีกครั้งพูดว่า last time ฉันจะไม่ฝืนจะไม่ยื้อเธอเอาไว้เมื่อหมดรักแล้วเธอก็ต้อง
เอาตกลงรักใครนะ
ฉันพูดจริงๆถ้าเธอไม่รักก็ช่วยไม่ได้และคงต้องลาออกฉันคงทำได้เพียงแค่ภาวนา
ไป
ต่อจากวันนี้จะไม่มีเธอแล้วใช่ไหม
ถ้าหากมันเหลือแค่ความผูกพันฉันว่าเราควรจะต้องลาหากไม่
อื มก็คือผู้หญิงคนนี้ต่างหากที่มาแทนโยเกิร์ต
ก็คือเขาพยายามคบคนใหม่แต่ก็คือ
รักก็ไม่ต้องฝืนฉันว่าเราเลิกกันดีกว่า
ลืมคนเก่าไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่
มีความสุขกับเขาให้สมกับที่ฉันเสียน้ำตา
นี่ไง
ไม่ต้องมองมา ถ้าเหลือแค่ความผูกพันต้องลา
รัก อ้าว
ถ้าหากมันเหลือแค่ความผูกพันฉันว่าเราควรจะต้องลาหากไม่รักก็ไม่ต้องฝืนฉันว่าเราแยกกันดีกว่า มีความสุขกับเขาให้สมกับที่ฉันเสียน้ำตา ไม่ต้องมองมา ถ้าเหลือแค่ความผูกพันต้องลา
ทั้งลา
เมื่อกี้พี่ว่านบอกว่านึกถึงเพลงของทีทวันใช่ไหม
อืม
ทำไมกูอะลุกนึกถึงเพลงของใครรู้ไหมแบบเช่นนะ
ใช่
อะไรนะ D2B อะไรเงี้ยยุคแบบยุคนั้นอะโอ้ยุค D2B อะ
ยุคถอยไปอีก
ใช่ดนตรีอะคุ้นคุ้นมากเลยกูว่าเหมือนเหมือนเพลงหนึ่งของ
ใช่ดนตรี
แต่ก็มีความ
D2B สักเพลงอะ
มีความเป็นแบบ90เนาะหมายถึงว่าตัวเพลงตัวดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉันนึกออกแล้วไม่ใช่เพลงของกีรูฉันคิดถึงเพลงหนึ่งของเฟย์ฟางแก้ว
ก็จริงจัง เออใช่ใช่เป็นบางแก้วก็ใช่
เออ เหมือน
เออ
<laughs>
เออนึกออกแล้วใช่เออมันมีเพลงหนึ่งของเฟย์ฟางแก้วที่แบบเฮ้ยว่าเขาดีกว่าอะไรน่ะ
ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ
อืมอืมเออนึกออกนึกออกประมาณนั้น
อะไรอย่างนั้นอ่ะเออ เออเออเออนั่นแหละ
Energy Energy ประมาณนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
อืม
จังหวะดนตรีก็คล้ายๆนะ
คือกรุ๊ป
ดนตรีด้วย
กรุ๊ปสามคนยุคนั้นนะกวนนะเพลง
เออ
อืม
น่ะเพลงแนวแนวซอฟซอฟซอฟอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
อืม
อืม
อุ้ยแต่เมื่อกี้โยเกิร์ตสวยมากในเออในเนื้อเรื่องอะฉันคิดนะฉันเดาว่าโยเกิร์ตกับน้องจอร์จใช่ไหม
อะ
อืม
เออเขาอะคบกันแหละแต่ก็คือ
อืม
อืม
เหมือนกับรู้ว่าไม่ได้รักกันเหลือแต่ว่าความผูกพันแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าจอร์จก็น่าจะไปมีผู้หญิงอีกคนแล้วหรือเปล่าโยเกิร์ตก็เลยเลือกเดินออกมา เพราะว่าในเนื้อหาเขาก็แบบประมาณว่าเออถ้าเหลือแต่ความผูกพันไม่เหลือความรักแล้วก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ลากันดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
ไป อืม
ผูกพันไปแต่มันก็ไม่ได้มีความรักแบบหลงเหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะในมุมของเพลงนี้นะเออ
ฉันมีความรู้สึกว่า
สิ
น้องจอร์ดคบซ้อน
โควิดเหรอ อ๋อ
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
ก็ด้วยอ่ะ
อืม
แล้วโยเกิ
เพราะว่า
เพราะว่าช็อตเดิน
ร์ตคือคนที่ซ้อน
เพราะว่าใช่โยเกิร์ตอะคือคนซ้อนแล้ว
ผ่านเนาะ
หรอ
จอร์ดอะเขาคบกับน้องคนที่ผมสั้นๆอะ
จริง
อื
อยู่แล้ว
อ
ม
เออื
ม
เพราะว่าฉากตอนท้ายๆอะที่เหมือนย้อนกลับไปตอนสมัยเด็กที่แบบว่าเดินผ่านกันอะ
เดินผ่านอ่ะ อืมอืม
โยเกิร์ตก็อยู่อย่างนั้นน่ะแล้วมันก็ทำทุกอย่างเหมือนกันกับน้องผู้หญิงคนที่ผมสั้นๆอะ
คนนั้นอ๋อ
เออ
เออ
อื
แล้ว
ม
แบบว่าโยเกิร์ตอยู่ในหลังนี้ก็คือก็เห็นภาพ
อ๋อที่เขารักกัน
ที่แบบว่า ภาพของเขาสองคนอยู่ด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
อืม
หรือเปล่า
เออ
เออเออ
โปรดิวเซอร์อีกละงง
จริงเนี่ยตลอด
ไม่หรอกเดา
เมื่อใช่ใช่ฉันว่าจริงจริงด้วยอะ
แต่ก็คือความเป็นไปได้สูงมากนะเออ
เออเพราะว่ามีฉากที่โยเกิร์ตนั่งมองเขารักกันเนาะ
อืม
อืม
เออ
แล้วก็เหมือนแบบอะน้องจอร์ดก็แบบไม่ได้รักฉันจริงๆหรอกก็แบบรักตัวจริงอยู่แล้วอะก็
เป็นไปได้
อืม
ลาฉันไปเถอะอะไรเงี้ยเออ
อืม
ผูกพันต้องลา
อืม
เอาละเป็นคนตั้งชื่อเพลงใช่ไหมมึง
อื ม
ใช่
ฮะ
หนึ่งร้อยเปิดไปดูไปดูตัวขาวๆมีตัวเล็กๆอะมีเปล่า
งง จริง
ออมแอม
เออ
<laughs> ออมแอม
ครับ
อาจจะมี
<laughs>
อืม
อันนั้นคือไม่ใช่ห้องครัวใช่ไหมสตูดิโอป่ะหรือยังไง
เออแต่ สตูดิโอ
ข้างหลังนี้แบบเป็นที่
ไม่ไม่
เออ
อาเซียงนะป๊อปปี้กับกวินอะไรเงี้ยอยู่ในนี้หมดเลย
อันนั้น <laughs>
อะก็มาหายคิดถึงเนาะสำหรับแฟน
ใช่
แฟนแฟน 3 2 1อืม
คามิกาเซ่เนาะ
อืม
ยังไงนะคะก็ไปติดตามผลงานใหม่เนาะของ Gavin:D เนาะในเพลงที่ชื่อว่าผูกพันต้องลานะคะซึ่งเพลงนี้ก็มากับ URBOYTJ แล้วก็ Poppy เนาะยังไงก็ไปติดตามกันได้ค่ะ
ใช่แล้วเนาะเราก็อย่าลืมมาผูกพันกับพวกเราทั้งสี่ช่องทางเหมือนเดิม
ไม่ต้องลานะ
ไม่ต้องลาผูกพัน
ผูกพันไม่ต้องลา
มาแล้วมาเลยนะคะ
ทั้ง ห้าม
บ๊าย
เผาพริก
ออก
บาย
เผาเกลือไว้มาแล้วห้ามออก
เนาะทั้งสี่ช่องทางเหมือนเดิมทั้ง YouTube TikTok Facebook และ X
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กันด้วยกระดิ่งยิ่งมีจะพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปกินแห่ไปเมาส์แห่ไปเล่นแห่ไปผูกพันกับอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย